สวัสดีครับ วันนี้วันนี้สวนจอมยุทธบ้านสวนจอมยุทธ จะพาไปดู ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับข้าว ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยครับแปลงนี้ แปลงนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอันนั้น ไรซ์เบอร์รี่ ปลูกไว้ข้างบ้าน จะไปดูว่ามันจะพาไปดูว่ามันมันเป็นยังไง จอมยุทธ อันนี้ อันนี้หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นี่นี่ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่นี่เริ่มออกรวงแล้วเริ่มออกรวงแล้ว ออกรวงแล้วเริ่มออกรวง เดี๋ยวจะจะวัดดูว่ามันมัน ข้าวเราเนี่ยมันมันสูงกี่เมตรนะ เดี๋ยวดิ ไอ้สูงกว่าไม้นี่อีกอ่ะ สูงเนี่ยเนี่ย สูงกว่าไม้นี่อีกประมาณคืบหนึ่ง ดูได้ว่า สูงประมาณกี่เมตร
พระเล่าล่ะ
โอ้ ร้อยเจ็ดสิบสอง นี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง นี่ยาวยาวกว่าไม้อีกคืบหนึ่งก็ประมาณ ร้อยแปดสิบห้า ข้าวเรานี่สูงร้อยแปดสิบห้าเซน ข้าวหอมมะลิเรา
แต่ว่าถือมาเอง
นี่นี่น้ำมันท่วมนะครับนี่น้ำมันท่วม เนี่ยพายุคบว่าสื่อมาเมื่อวานนี่น้ำท่วม พายุอะไรนะ
ก็มาสิ
โกนซึนมาน้ำท่วม เนี่ย แต่ยังงามอยู่นะน้ำท่วมน้ำลดแล้วแต่ก็ยังงามอยู่เนี่ย น่าจะได้พอได้กินอยู่อันนี้ข้าวหอมมะลิ
อืม
อันนี้บ้าน มีสระมีสระ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาซิว
หมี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 มาเร็ว หมีไม่กล้าข้ามเลย เร็ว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  หมี ลกไปไหน <laughs> ไม่ได้ตัดหญ้าเลย ยุทธเดินดีๆลูก
เดินเร็วๆจอมยุทธเดินเร็วครับ พ่อจะพาดูข้าว นี่ <coughs> โอ้ยต่อไปสิพ่อจะให้เขาดูเนี่ย
พระเอกผักเฉย
มาดิมาดูข้างหลังนี่
พระเอกผัก
อันนี้ข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่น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 ี่เริ่มออกรวงแล้ว นี่ออกรวงแล้วเอ้า มายืนบังนี่ไม่รู้เรื่องเลย นู่นมาอันนี้ข้าวเนี่ยเริ่มออกรวงแล้วครับ ปลูกโดยวิธีหยอดหลุมตั้งแต่ สิบแปดมิถุนา เนี่ยเริ่มออกรวงแล้วครับไม่รู้กี่เดือนนี้วันนี้วันที่ สิบห้า สิบห้าตุลาก็หลายเดือนแล้วเนี่ย ความสูงอยู่ที่ เดี๋ยววัดให้ดู สูงเท่าไหร่ เนี่ยมามามาดูตรงนี้เนี่ย ว่ามัน มันสูงเท่าไหร่ มาดูตัวเลขนี้ในในตลับเมตรเนี่ย ไปถ่ายตรงนั้นเขาไม่เห็นหรอก นี่ สูงร้อยห้าสิบห้าเซนนะ นี่
โอ้สูงกว่าจอมยุทธอีก
สูงร้อยห้าสิบห้าเซนสูงกว่าเมียเราอีก
ลูก
อันนี้เริ่มจะได้เกี่ยวแล้ว
เท่าลูกด้วย เนี่ยเห็นไหมต้น ข้าวไรเบอรี่เท่าลูกเลย
โอ้สูงกว่าลูกอีกต้องลูกต้องกินนมเยอะๆแล้ว
ไหน สูงกว่าเนี่ยตัวนี้สูงกว่าจอมยุทธเด็กนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ ออกรวงแล้วนี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ ถ้าใครอยากกินนะ
ตอนนี้สั้นด้วย
จองไว้สั่งจองไว้ ครับ
ตอนนี้ลดลงไปเยอะเลย
ครับ นี่ ก็ปลูกประมาณ พื้นที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่เรา ประมาณ ประมาณสามงานนะสามงาน แต่ส่วนข้าวหอมมะลิเนี่ยประมาณสองไร่ สองไร่ โอ้นี่กอนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยมีแต่กอใหญ่ๆใหญ่มากเลยไอ้จอมยุทธมายืนมายืน
มิดตัวลูก
มายืนให้เขาดู
โอ้
จอมยุทธหาหาจอมยุทธไม่เจอเลยนี่ นี่
ใหญ่จริงสมบูรณ์มาก
ใหญ่มากเลยนี่ออกรวงแล้วครับนี่ออกรวงแล้ว ไรเบอรี่
นี่ตรงนี้จริง
ไรเบอรี่ไรเบอรี่นะ
สูงใหญ่มาก
อืม
สูงเนี่ยกอใหญ่สมบูรณ์ครับ มันมีข้าวหอมหอมมะลิมามาปนด้วย เนี่ยเนี่ยครับนี่นี่เป็นข้าวหอมมะลินะไม่ใช่ไรเบอรี่
แม่ดู
อันนี้แตกต่างกันเลยเนี่ยมันจะสูงกว่ากันเยอะ
แม่ดู
อันนี้อันนี้หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
แม่
ครับ
ดู
มันสูงใหญ่กว่า
ดู ผักบุ้ง
เนี่ยเนี่ยมันจะสูงใหญ่กว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย
ออกดอกเยอะมาก
ครับ
อันนี้ไรซ์เบอร์รี่
ครับ
ออกดอกเยอะไหม
ไรซ์เบอร์รี่ ออกรวงแล้วนี่ต้นเตี้ยๆอันนี้ หอมมะลิ หอมมะลิสูงกว่า แล้วก็ต้นก็จะเป็นสีเขียว ไรเบอรี่ก็ต้นจะเป็นสีดำๆหน่อย ต้นสีดำๆเม็ดสีดำๆอันนี้ เม็ดก็จะเป็นขาวๆนะ
แกงพอนี่ไหม
เขียวๆต้นเขียวๆ มันมันแตกต่างกัน
เอาเอาเอาลูกเอาดอกไม้มาให้
เนี่ย อ่า เห็นไหม แตกต่างกันครับ นี่
โอ้ยไปดูต้น
ตอนปลูกก็ไม่ได้เลือกเม็ดพันธุ์ข้าวอื่นออกนะ มันก็เลยมีพันธุ์อื่นผสมด้วยเนี่ย อันนี้ข้าวหอมมะลิ อันนี้ไรเบอรี่เนี่ยไรเบอรี่ แต่แต่เกี่ยวปีนี้เกี่ยวแล้วเราจะเกี่ยว เลือกเกี่ยวเอา อันไหนไม่ใช่ไรเบอรี่เราก็ไม่เกี่ยว นะ เราจะได้กินแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่รวงเนี่ยเต็มเต็มเลย ตรงนี้ยังไม่ทันถอนหญ้าเพราะว่า หญ้าเยอะ ขี้เกียจถอนละมันเหนื่อย มันเหนื่อย ที่นาเราตรงนี้ก็จะมันก็จะติด ติดแม่น้ำตลอดเลย ติดแม่น้ำทั้งนี้เป็นแม่น้ำนะแม่น้ำ แม่น้ำนี่ก็ เราจะปลูกต้นไผ่ไว้ มีต้นยูคาลิปตัสไม่ให้ ไม่ให้ดินพัง นี่ตรงนี้ออกรวงเยอะแยะเลยครับ ออกรวงเยอะแยะเลย จะได้เกี่ยวแล้วเนี่ยอีกสัก เดือนหนึ่งก็จะจะเกี่ยวแล้ว ไรเบอรี่ไรเบอรี่
ครับ
แม่
ครับ
ลูกลูกก็ติดเถาวัลย์ด้วยนะ
เหรอ
เถาวัลย์ลูกก็ติดเถาวัลย์ด้วย
มันติดยังไง
ดินมาอย่างนี้เลยแล้วลูกก็ดึงขาด
โอ้ผีเสื้อ
แล้วลูกก็ติดอีกลูกก็ดึงขาดอีก แล้วลูกก็ขาดได้
ขี้โม้ ขี้โม้มากเลยอันนี้ต้นพยุงนี่นี่ เราปลูกต้นพยุง ต้นพยุง อันนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
เริ่มออกรวงเหมือนกัน
ตอนนี้เริ่มเริ่มออกรวงแล้วครับเริ่มออกรวงแล้ว
ต้องซูม โอ้ เจ้าหมีลุยมาก เจ้าหมีแข็งแรงแล้วเนี่ย
นี่ยางนา ต้นยางนา ปลูกสามปีแล้ว ยางนาสามปีแล้วได้เท่านี้ <laughs> อันนี้ มันไม่ค่อยโตนะเพราะมันถูกวัวกินไป วัวกินมันก็เลย เพิ่งงอกใหม่วัวกิน <laughs> วัวของลุงเนี่ยแหละลุงที่บ้านเป็นญาติ ไม่ค่อยมี อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำ ตอนนี้น้ำเต็ม ครับเนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้ก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเนี่ย เนี่ย ต้นเตี้ยๆเนี่ยไรซ์เบอร์รี่ มันมันถูกวัวกินนะมันเพิ่งเพิ่งเกิดใหม่ แถวเนี้ยก็คือ แถวเนี้ยหว่านเอา หว่านมันไม่เกิดเลยหว่านเนี่ยมันจะไม่เกิดเพราะว่า มัน มันไม่ได้อยู่ลึกเนี่ยหว่านมันไม่มันไม่ค่อยเกิดนะเนี่ยหว่านตรงเนี้ยคือข้าวไรซ์เบอร์รี่หว่านไม่ค่อยเกิด
แม่ดู
แต่ที่สวยๆนั้นงามๆนั้น ปลูกโดยวิธีหยอดหลุมขุดหลุมแล้วก็หยอดเม็ดเข้าไป อันนี้ฝั่งนี้เป็นน้ำเป็นแม่น้ำ แม่น้ำ เป็นแม่น้ำ น้ำตรงนี้น้ำเต็มเลย เต็มฝั่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูข้าว หอมมะลิ ข้าวหอมมะลินี่นี่ ว่าแถวนี้มันงามไหมข้าวหอมมะลิแถวนี้งามไหม อันนี้ข้าวหอมมะลิครับ หอมมะลินี่ หอมมะลิหอมมะลิ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
ห้าหกห้าก็มีนะ
เป็นยังไงลูก
อันนี้ต้นยูคาไม่ได้ปลูกนะมันเกิดเอง เยอะมากเลย
ผีเสื้อ
อันนี้นะต้นอะไร
เท่าไหร่แล้วนะจะกระดุมกระดุมทองเลื้อย
กระดุมทองเลื้อยอันนี้กระดุมทองเลื้อย
มีผีเสื้อมาตอมเต็มเลย
แม่ ต้นที่ยังไม่บานดอกที่ยังไม่บานก็นี่ไง
ครับ
อันนี้ต้นสักพ่อมาดูสิ
เห็นไหม
เห็น
อันนั้นแตกต่างกัน
ไหนแตกต่างกันยังไง
สงสัยดอกนี้น่าจะเป็นดอกตัวผู้อันนี้ดอกตัวเมีย
<laughs>
อันนี้ต้นสักครับต้นสักต้นสัก
นี่ตัวอ่อนมัน เรียกว่าตัวอ่อนมันดีกว่า
ตัวนี้ไม่ตายน้ำท่วมไม่ตายต้นสักตัวนี้แต่ต้นอื่นตายครับ
นี่ นี่ มันนี่ก้านมัน
ใบ
ก้านมันดูตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
มันเป็นรูนะ
เป็นรูเลย เป็นก้านมันเลย นี่ใสมาก
สวยไหม
แข็งแรงมาก
ต้นสัก เจอพายุโกนเซินเข้าไป สูงประมาณสองเมตรแล้ว ปลูกไว้ประมาณยี่สิบต้น ตายหมดครับเหลือต้นเดียว มีแต่ต้นเท่านี้แหละตายหมดแล้ว เพราะน้ำท่วมตาย ปลูกสามปี นี่นี่
แม่ดู
โอ้นี่ต้น วัชพืชตัวนี้ไม่มีประโยชน์จะถอนทิ้งก่อน โอ้ยถอนไม่ได้มันใหญ่ อันนี้ข้าวหอมมะลินะครับนี่ ต้นสูงสูงมาก สูงมันเมตรแปดสิบสองเมตร นี่ ประมาณสักสองไร่กว่านะเนี่ยไปนี่ไป ไปจนถึงบ้านเราเลย น้ำเต็มเลย อืม
ลุงมีปีกบิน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  บินมีปีกบิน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 
แถวนี้ข้าวงามอยู่เนี่ยงามใช้ได้
เห็นไหมลูก
ก็
เป็นนกอะไรจอมยุทธอ่ะ
อันนี้ก็ข้าวก็สวยอยู่ครับ ข้าว ข้าวสวยอยู่ น่าจะได้เกี่ยวอยู่น่าจะได้อยู่ ต้นยูคา
เดินให้รอบเลยเดินรอบทุ่งนา
มัน มันเกิดเองนะเนี่ยมันเกิดเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย
ใครมีปีกก็บินนะจอมยุทธมีปีกไม่ใช่เหรอ
เนี่ยมันเกิดเองนะเนี่ย ไอ้เห็นไหมต้นสักตาย ตาย นี่ นี่ก็ตาย น้ำท่วม สักตาย นี่ต้นยูคาเกิดเองนะเกิดเองนี่ ต้นยูคา นี่เกิดเองทั้งหมดเลยไม่ได้ปลูกมัน นี่ข้าว นี่อันนี้ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าจะไปซื้อปลามาปล่อยในนานี่ด้วย นี่น้ำเต็มเลยในนานี่น้ำ น้ำเต็มไหม น้ำนี่ลึกมากนะเนี่ยในนาเนี่ยไม่ใช่ว่าตื้นนะครับ ก็ปล่อยปลาได้ ปล่อยในนาข้าวเลย เกี่ยวเสร็จก็เลี้ยงปลาต่อ อืม
เด็กบินไปแล้วนกบินไปแล้ว
ปีแรกที่มา อันนี้เป็นปีแรกนะที่เรามาทำ มาทำตอนโควิดนี่แหละครับ ตอนเมษาเนี่ยมาอยู่ตอนเมษาเนี่ยแหละ อืม นี่ข้าวหอมมะลิเริ่มออกรวงแล้วเนี่ย เริ่มออกรวงแล้วเนี่ยนี่นี่นี่เริ่มออกรวงแล้วครับ นี่ เริ่มออกรวงแล้วน้ำท่วมมันไม่ตายนะ น้ำท่วมไม่ตายตอนน้ำมานี่มันท่วมหมดเลย อันนี้ อันนี้ยางนาครับยางนาปลูกไว้ล้อมที่เลย ปลูกประมาณ ปลูก ปลูกเยอะครับเป็นร้อยต้น แต่มันเหลืออยู่ นับดูแล้วเหลือประมาณ ยี่สิบกว่าต้น นี่ สามปีตัวเท่านี้แหละ <laughs> เพราะมันไม่ได้ดูแลเพิ่งมาอยู่ปีแรก เพิ่งมาอยู่เพิ่งเพิ่ง เนี่ย สามปีตัวเท่านี้นี่คือยางนานะครับยางนา ยางนา ต้นยูคานี่ไม่มีใครให้ปุ๋ยไม่มีใครทำอะไรมันโตไว้ไว้นี่ก็ยางนา ยางนา
เสียงปลากระโดดด้วย
เสียงปลาช่อน ไล่กินต้นปลานี่ก็ยางนา ยางนา อันนี้ก็ยางนาครับยางนา ยางนา เนี่ย อันนี้แปลง อันนี้นาข้าวอันนี้สระน้ำ อันนี้ฝายชลประทานครับทางโน้นเป็นชลประทานครับ วันนี้ก็พอพามาดู ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิพอ ส่วนวันหลังเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูสวนจอมยุทธ ว่า ว่าสวนจอมยุทธปลูกต้นไม้อะไรบ้างอย่างเนี้ยนะมีต้นไม้อะไรบ้าง ปลูกไปถึงไหนแล้วโตหรือยังอะไรอย่างเนี้ยครับแล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบ รอบที่นาเลย ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง วันหลังนะ อืมวันหลังวันนี้ก็เดี๋ยว วันนี้พอพอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ